ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
22 กุมภาพันธ์ 2563 เวลา 14 นาฬิการ้อยตำรวจเอกสมพงศ์ศรีนครินทร์รองสารวัตรสอบสวนโรงพักเมืองเพชรบูรณ์ รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้ผับเซเว่นเฮฟเว่นซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนเทพาพัฒนาตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ทางเจ้าหน้าที่ต้องระดมรถน้ำดับเพลิงจากเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์อบต.สะเดียงอบจ.เพชรบูรณ์และรถน้ำจากกองพลทหารม้าที่ 1 ในการควบคุมเพลิงที่กำลังลุกไหม้ภายในอาคารที่เกิดเหตุพบมีกลุ่มควันไฟจำนวนมากพวยพุ่งออกมาจากตัวอาคารขนาดใหญ่ซึ่งก่อสร้างด้วยปูนชั้นเดียวและเนื่องจากตัวอาคารดังกล่าวถูกสร้างให้เป็นผับจึงมีการใช้โฟมในการกรุภายในอาคารเพื่อเก็บเสียงจึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทางเจ้าที่ต้องทำการฉีดน้ำเข้าไปในอาคารและทำการทุบผนังอาคารและใช้เครื่องตัดถ่างตัดโครงหลังคาระบายควันที่มีจำนวนมากและฉีดน้ำเข้าไปในตัวอาคารเพื่อทำการควบคุมไฟโดยใช้เวลานานนับชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรแต่อย่างไรก็ตามทางเจ้าที่จะทำการหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
เบาน้ำหน่อยครับผม พอยัง พอยัง สั่งด้วยพอยัง
เครื่องเสียงเป็นไง เครื่องเสียงอยู่ไหน
โปรแห่งความรัก 8-26 กุมภาพันธ์ 63 ออกยามาฮ่าฟินจ่ายเพียง 900 บาท ออกยามาฮ่าแกรนด์ฟิราโนไฮบริดจ่ายเพียง 900 บาท รับชุดแต่งยามาฮ่ามูลค่า 2,000 บาท ลดจัดหนักทุกรุ่น ค่าทะเบียนประกันพรบไม่ต้องจ่าย พบกันวันนี้ที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ทุกสาขา